เกษียณสุขใจ สายใยผูกพัน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มโรงเรียนหนองสาหร่าย ขอแสดงความยินดีแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี 2568 นายผ่อนวงอิน ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองยาง เกิดเมื่อวันอังคารที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2508 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านท่าอวน อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ระดับมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ระดับประกาศนียบัตร ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ ระดับปริญญาตรี ส่งเสริมการเกษตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่ง ครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านหนองหมาก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านคลองมะค่าหิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2531 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านคลองมะค่าหิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2538 ตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านคลองมะค่าหิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2540 ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านคลองมะค่าหิน พุทธศักราช 2546 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะค่าหิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2547 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังกะทะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองยาง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จนถึงเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 รวมอายุราชการ 39 ปี 4 เดือน 9 วัน ประวัติครอบครัว คู่สมรสชื่อนางปานพิรมจันแพง มีบุตรธิดา2คน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติภาภรณ์ช้างเผือก หลักในการดำเนินชีวิตและหลักการปฏิบัติงาน การเป็นผู้นำต้องทนในสิ่งที่คนอื่นทนไม่ได้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เปิดใจให้กว้าง ห่วงใยผู้ใต้บังคับบัญชา นางชนิการโชติจันทึก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังไทร เกิดวันเสาร์ที่ 5 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2508 ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดทองนพคุณ ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ชั้นมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยครูเพชรบุรี ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งครู2 ระดับ 2 โรงเรียนสง่าพัฒนา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2531 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนสง่าพัฒนา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2538 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2542 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2547 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จนถึงเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 รวมอายุราชการ 38 ปี 4 เดือน 12 วัน ครอบครัวคู่สมรส นายสันติโชติจันทึก มีบุตรธิดาหนึ่งคน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการ ได้รับรางวัล100,000ครูดี ครูดีมีคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมต่อเนื่องทุกปี รางวัลนักเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่ และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภูมิใจในความเป็นครู เป็นครูผู้สอนดี สอนศิษย์ให้อ่านออก เขียนได้ มีความรู้ ความสามารถ พัฒนาตนเอง ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ หลักในการดำเนินชีวิตและหลักการปฏิบัติงาน เป็นครูด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ซื่อสัตย์ สุจริต ปฏิบัติงานเต็มเวลา เต็มความสามารถ นางอลิสลา จันทรวิทูล ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองยาง เกิดวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2508 ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ระดับชั้นมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเรืองศรีวิทยา สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปากช่อง ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ2 คหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่ชัยพฤกษ์ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านซับเศรษฐี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2544 ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านซับเศรษฐี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2549 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านซับเศรษฐี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2550 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองยาง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองยาง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จนถึงเกษียณอายุราชการ วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 รวมอายุราชการ 35 ปี 3 เดือน 16 วัน ประวัติครอบครัว คู่สมรส ชื่อ นายบุญยัง จันทรวิทูล มีบุตรธิดาสองคน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการและประสบการณ์ ได้รับรางวัลครูดีมีคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 หลักในการดำเนินชีวิตและหลักการปฏิบัติงาน สุจริต รับผิดชอบ ภาคภูมิใจในอาชีพ นายสมศักดิ์ วนสันเทีย ตำแหน่งช่างไฟฟ้าช4โรงเรียนบ้านท่ามะนาว เกิดวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2508 การศึกษา ชั้นประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านท่าเลื่อนสามัคคี คศ5อุปถัมภ์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ชั้นมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2534 ตำแหน่งช่างไฟฟ้าช4โรงเรียนบ้านท่ามะนาว จนถึงเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 รวมอายุราชการ 34 ปี 4 เดือน 29 วัน ประวัติครอบครัว คู่สมรสชื่อนางลำไย วนสันเทีย มีบุตรธิดา3คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ประจำปี 2567 ในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน หลักในการดำเนินชีวิต และหลักการปฏิบัติงาน ตรงต่อเวลา รับผิดชอบในหน้าที่และงานที่มอบหมาย เมื่อเวลามิอาจหวนคืนได้ เวลาใกล้ครบกำหนดวันเกษียณ ท่านอุทิศเสียสละแก่โรงเรียน อีกทั้งเพียรตรากตรำการทำงาน ท่านผอ.ผ่อนวงอิน ชื่อเสียงก้อง เหล่าเพื่อนพ้องต่างประจักษ์และเล่าขาน มุ่งพัฒนาประดิษฐ์ดั่งปณิธาน บริหารด้วยใจรักและศรัทธา ครูชนิการ สกุลโชติจันทึก หวนระลึกคุณความดีการศึกษา สอนคอมพิวเตอร์เพื่อปัดเป่าอวิชชา สร้างปัญญาเสริมเทคโนให้นักเรียน ครูอลิสลาผู้บรรจงปลูกปั้นศิษย์ ด้วยดวงจิตหวังพัฒนารู้อ่านเขียน อนุบาลศิษย์ด้วยรักและภาคเพียร เป็นผู้เปลี่ยนอนาคตผ่องอำไพ พ่อสมศักดิ์ผู้นำแสงสว่าง เป็นนักสร้างนักซ่อมแซมให้สดใส ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องช่างไฟ ท่านจึงได้รับยกย่องนักการดี มาบัดนี้มวลมิตรสนิทพร้อม ไมตรีน้อมมุทิตาพาสุขี ขอทวยเทพอวยพรให้เปรมปรี เกษมศรีสุขสันต์นิรันดร
ไม่รู้มีเวลาอีกนานเท่าไหร ไม่รู้คำว่าตลอดไป มันจะมีอยู่จริงไหม มันคงเป็นเรื่องธรรมดา ที่วันเวลาจะต้องพัดพา ให้เธอกับฉันนั้นจากกันแสนไกล แต่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ เธอคือความโชคดีที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตฉัน อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันกับฉัน ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม